ส่งงานนะครับ ติดตั้ง ไฟหน้านะครับ ไฟหน้ามัดแต่งนะครับ เดินระบบแท้นะครับ ปรับระดับไฟหน้า ไฟ Daylight แท้นะครับ อันนี้ก็คือเปิดไฟจอดนะครับ ไฟ parking light นะครับ เปิดข้างไหนติดข้างนั้นนะครับเนี่ยไฟทำงานแยกข้างนะครับ กดปลดล็อกนะครับ ไฟติดทั้งคู่นะครับ ตอนนี้เปิดไฟ Daylight นะครับ เปิดไฟหรี่ แสง drop นะครับ ระบบแท้ ไฟหน้า ปิดไฟ ปิดไฟ แสงสว่างเต็มนะครับ เปิดไฟหรี่ เรียบร้อยนะครับ ส่งงาน ติดตั้งปรับระดับไฟหน้าแท้นะครับ ฟิวแท้นะครับ ปรับขึ้นลงได้นะครับ โดยการหมุนปุ่ม ปรับลงนะครับ ถ้ามีการบรรทุกก็ปรับลงนะครับ ปรับขึ้นครับ สามารถปรับได้จากในตัวรถเลยนะครับ ระบบแท้โรงงานนะครับ